สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูแกงเห็ดฟางใส่ผักติ้วแล้วก็ใส่ผักหวานบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักหวานกันก่อนเลยค่ะ อันนี้คือผักหวานบ้านนะคะทุกคน ผักเราปลูกเองเอาเมล็ดมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เอามาหว่านแล้วมันก็ขึ้นเหลือรอดอยู่3ต้น 3ต้นก็กินไม่ทันแล้วค่ะทุกคน คือมันแตกยอดเร็วมาก ผักหวานแตกยอดนี่ต้องคิดเมนูไว้แล้วว่าจะกินอะไรดี จะบอกว่าตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะทุกคน ตอนแรกว่าเก็บผักหวานเสร็จแล้วก็จะพาไปเก็บผักติ้วต่อ น่าจะไม่ทัน ฝนกำลังลงเม็ดเลย อันนี้คือต้นเดียวนะคะทุกคน พอเราตัดแล้วก็แตกยอดออกมาเยอะเลย ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก ต้นใหญ่มาก อีกต้นหนึ่งก็จะอยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน แต่ว่าคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าฝนมันตกเยอะ เดี๋ยวจะเปียก เก็บผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกงกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เห็ดฟางก็ซื้อมาจากตลาด 70 บาท ตำพริกกับเกลือ ตามด้วยกระเทียม หอมแดง น้ำเราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราแกงน้ำของเห็ดมันก็จะออกมาอีก แล้วก็ตักพริกแกงลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกนิดนึง จากนั้นเราก็จะใส่ปลาร้าแซ่บนัวลงไป อันนี้ขาดไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าขาดแล้วก็จะไม่อร่อย ตามด้วยเห็ดฟาง ใส่ลงไป แล้วก็ผักติ้วค่ะทุกคน พอเห็ดเราสุกแล้วเราก็จะมาชิมรสนะคะทุกคนเพื่อปรุงเพิ่ม อันนี้คือรสชาติพอดีเป๊ะแล้วค่ะทุกคน เติมแค่ผงนัวนิดหน่อยก็พอแล้ว จากนั้นเราก็จะตามด้วยผักหวานบ้านของเราใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้แป๊บเดียวก็สุกนะคะทุกคนไม่ต้องต้มนาน เสร็จแล้วง่ายมากค่ะทุกคน ชิมอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ น่ากินมากเลย กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ